สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่ ทุกท่านเรามีทางเลือกตัวใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้อง นั่นก็คือ ปุ๋ยดาวอากาศ 3G เมื่อท่านใช้ปุ๋ยนี้แล้วใส่ไปครั้งเดียวอยู่ได้ถึง 4-6 เดือนด้วยกัน เห็นไหมครับลดต้นทุนกำไรเน้นๆ
งั้นเรามาพบกับผู้เชี่ยวชาญด้านปุ๋ยจากสำนักดาบสอพิทัยสวรรค์คือครูปา
สำหรับปุ๋ยอวกาศ 3G นาโนเทค นวัตกรรมจากรัสเซีย สามารถหาซื้อได้ที่
ธนาคารเพื่อการเกษตรทุกสาขาทั่วประเทศ และตลาดน้ำอยุธยา
สำนักดาบสอพุทไธสวรรค์
ไป
พระเจ้าตากสินมหาราช
เพลงไม่เข้าเลย
กษัตริย์ผู้สร้างกรุงธนบุรี
โอ้ยจ่อมาเดี๋ยว